สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำแกงฟักทองใส่หมูนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องเคียงที่เราจะใช้นะคะ เราจะเอากระเทียมแล้วก็หอมไทยนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้หั่นชิ้นบางๆนะคะ เราจะเอามาโขลกรวมกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาหั่นต้นหอมนะคะ เครื่องที่เราจะใส่นะคะ จะมีต้นหอมกับใบมังลักนะคะ เราจะมาเตรียมหั่นฟักทองเลยค่ะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราตำพริกก่อนเลยค่ะ ตะไคร้กระเทียมหอมไทยนะคะ ปั่นรวมกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่กะปิลงไปเล็กน้อยนะคะ ตำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำล้างครกไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นตั้งเตานะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมค่ะ เราจะใช้เวลาผัดค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะเติมน้ำที่เราล้างครกนะคะ ลงไปผัดเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ หมูเราใช้เป็นหมูชิ้นบางๆนะคะ เป็นหมูชิ้นจ้า ใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะหรือว่าหม้อที่เราแกงไหม้นั่นเองค่ะ เราจะฝัดด้วยไฟกลางๆนะคะ เราจะรอให้หมูสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากหมูเริ่มสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทำการปรุงนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ ทีเด็ดเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ห้ามลืมนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะรอให้หมูเขาสุกอีกเล็กน้อยนะคะ หมูสุกแล้วเราจะใส่ฟักทองของเราลงไปผัดด้วยเลยค่ะ พอเราผัดฟักทองแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำซุปค่ะ เติมเข้าไปให้ท่วมๆนะคะ เราจะตั้งเตาปิดฝารอให้ฟักทองของเราสุกนะคะ ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการรอให้ฟักทองของเราสุกค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ จะเดือดเดือดแบบนี้เลยค่ะ เรามาใส่เครื่องเคียงกันต่อนะคะ น้ำแกงเขาก็จะเดือดเดือดหอมหอมแบบนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบมังลักนะคะ ใบมังลักนี้เป็นใบมังลักที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยววันไหนเราจะมาทำคลิปวิธีเก็บรักษาใบมังลักให้ดูนะคะ เราใส่ใบมังลักลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมของเราค่ะ ลงไปด้วยเลยค่ะ ใบมังลักเราก็จะหอมหอมขึ้นมาเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ นี่คือแกงฟักทองใส่หมูของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ร้อนร้อนร้อนยั่วยั่วใจแบบนี้เลย หอมพริกแกงที่เราตำมากเลยค่ะ เราจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ฟักทองเราก็เปื่อยมากทีเดียวนะคะ ทานง่ายมากค่ะ หมูเราก็เป็นหมูชิ้นไม่เหนียวนะคะ พร้อมเสิร์ฟใส่จาน น้ำแกงก็หอมหอมค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ